สวัสดีครับ พบกับริกกี้ครับ กับรายการ Extra Time with เอส ซี จี Muangthong United ครับ วันนี้ครับผมอยู่ที่สนาม เอส ซี จี Stadium ครับผมเป็นสนามเหย้าของทีม เอส ซี จี Muangthong United นั่นเองนะฮะ และในวันที่มีแมตช์การแข่งขันครับแน่นอนนะเหล่าบรรดากองเชียร์นะฮะเขาก็จะมากันที่สนามนะแล้วก่อนที่จะเข้าไปชมเกมการแข่งขันครับเขาก็จะเข้ามาหาอะไรรองท้องเอ้ยถูกต้องแล้วนะไม่ได้รองเท้านะครับให้มาหาอะไรรับประทานกันและนี่เลยด้านหลังของผมนี่เองนะฮะ ร้านกาแฟเปิดใหม่ฮะซึ่งวันนี้ริกกี้อยากจะแนะนำมากๆเลยนะฮะชื่อว่าเมืองทองคอฟฟี่ครับภายในร้านนี้จะมีกาแฟอะไรอร่อยๆให้รับประทานเดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปตะลุยภายในร้านกันเลยครับ เอาละครับแล้วตอนนี้ครับผมก็มาอยู่กับเจ้าของร้านนะครับซึ่งวันนี้ริกกี้จะมาขออนุญาตฝากท้องไว้สักนิดนึง
อ๋อฝากท้องต้องไปโรงพยาบาลค่ะ
ไม่ได้ทำเอาเป็นว่าเดี๋ยวนี้ครับพี่ศรีแนะนำเมนูที่อยู่ตรงหน้าของผมหน่อยเลยฮะ
ขนมจีน ร้านเรามีขนมจีนปักใต้นะคะมีน้ำยา
ครับผม
แล้วก็มีไตปลาด้วย
โอ้โหถ้าอยากได้แบบว่าเมนูเพื่อที่แบบทานแล้วมันกระปรี้กระเป๋าคึกคักอย่างเงี้ยต้องสั่งพวกอะไรมาทานครับ
ต้องทานทานเอสเปรสโซ่เป็น
เมนูนี้ทานแล้วแข็งแรงแน่นอนเพราะว่าเป็น ส่วนผสมมีครับมีปลาอยู่ใช่ไหม
ปลาค่ะมีปลา
เพราะฉะนั้นมีปลาก็ต้องแน่นอนครับฟิตฟิตฟิตฮะ เปิดตั้งแต่เที่ยงวัน ถึงสองทุ่มเลยใครที่สนใจมาเชียร์บอลก็อย่าลืมแวะมาที่ร้านนี้เมืองทองคอฟฟี่นะฮะมาเจอกับพี่ศรีได้ ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุ้มนะ
อย่าไปคิดแปดสิบเลยคิดกับเธอ
วันนี้ขอบคุณมากครับพี่ศรี แล้วตอนนี้ครับผมริกกี้ครับก็อยู่ในร้านเมืองทองคอฟฟี่ครับแล้วก็เหลือบเห็นใกล้ๆโต๊ะนะฮะมีสองสาวนะครับซึ่งโอ้โหหน้าตาน่ารักใช้ได้เลยสวัสดีครับแนะนำตัวชื่ออะไรครับ เยอะเลยนะฮะ น้องหมีครับ วันนี้สั่งอะไรรับประทานครับ แกงเขียวหวานกับข้าวเป็นยังไงครับรสชาติ อร่อยเลยใช้ได้แล้วพี่พศนะครับทานอะไรครับ
ไม่ได้ทานอะไรค่ะ
ออกมานั่งทานทานน้ำทานขนมรอมาร้านอาหารร้านเมืองทองคอฟฟี่ตรงนี้เมื่อสักครู่นี้บอกว่ากินขนมจีนไปนะตอนนี้รู้สึกมีพลังที่จะออกไปเชียร์ยังฮะ เต็มเลยเต็มที่คือพลังหรือขนมจีนนะฮะเต็มท้อง พลังนะเออแล้วคุณแม่ครับพร้อมไหมฮะ สั่งกาแฟ
พร้อมตั้งแต่ ออกบ้านมาแล้ว
ออกจากบ้านมาก็พร้อมแล้วนะฮะอันนี้เช็คบิลไว้ยังครับ โอ้โหแหมไม่ทันนะฮะไม่งั้นริกกี้จะเป็นคนเลี้ยงเองโอ้ไม่ทันแล้ว
เสียดายเนาะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีก
<laughs> ไม่เป็นไรรอบหน้า รอบหน้าแล้วกันนะครับโอเคขอบคุณมากนะครับ เอาละครับแล้วตอนนี้ครับผมก็ได้มาแล้วครับอันนี้เลย เอสเปรสโซ่ช็อตนี่เลยเครื่องดื่มที่พี่ศรีแนะนำบอกว่าดื่มแล้วจะมีพลังไปเชียร์โอ้โห จริงๆแล้วเอสเปรสโซ่นี้ก็เหมือนความรักนะฮะ แรกๆก็คึกคักหลังๆเริ่มตาสว่าง <laughs> เดี๋ยวมาดูว่ามันจะตาสว่างขนาดไหนฮะขออนุญาตชิมเลยครับ ผมว่ามันก็ดูธรรมดานะฮะ มันก็ไม่ค่อยตาสว่างเท่าไหร่นะผมว่า เอาละครับแล้วตอนนี้ครับผมเข้ามาเจอกับอีกหนึ่งคนซึ่งแฟนๆ เอส ซี จี Muangthong United เขาถามถึงมาเยอะมากเลยนะฮะเขาอยากรู้มาว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้อาการบาดเจ็บ
ดีขึ้นแล้วครับดีขึ้นแล้ว
อ่า
แต่ว่า ยังยังเตะไม่ได้เต็มร้อยอะไรเงี้ยแต่ว่าวิ่งวิ่งอะไรอย่างเงี้ยได้
เออขอดูแผลนิดนึงคุณผู้ชม
สองไม่ถูกนะ
ส่องนี่เลย เออเขาทำยังไงบ้างอ่ะลองเล่าเล่าให้ฟังหน่อย
สี่สิบเข็ม
เกือบสี่สิบเข็มคือ
ไม่รู้เรื่องผมไม่รู้เรื่อง
เขาเขาก็จะฉีดยาชา
ฉีดยาชายานอนหลับ
อ่า
หลังครบเลย
ครบเลย
ผ่าห้าชั่วโมง
ใช้เวลาผ่าห้าชั่วโมงแล้วระหว่างที่นอนพักรักษาตัวอยู่อ่ะทำอะไรวิธีการแก้เบื่อแก้เบื่อแก้เบื่อไม่อยากรู้บางก็อยากรู้ว่าบางทีแบบว่าอยู่เบื่อทำอะไรโทรศัพท์เล่นเกม
ไม่ไม่ก็
แพ้ภาพ
ก็พอพอ
ทุกวันป่ะ
ไม่ตอนแรกใส่เฝือกก่อนสองอาทิตย์
อ่า
ตอนนั้นใช่ไหม
โอ้
สองอาทิตย์หรือเดือนนึงเนี่ย
อ่าจากพระเอกเชือกวิเศษกลายเป็นเฝือกวิเศษเลยตอนนั้นก็คือใส่ตลอดเลย แล้วก็ต้องอยู่แบบนั้นน้ำก็ห้ามโดน อันนี้ตอนนี้กลับมาดูฟุตบอลในสนามแล้วเนี่ยพอเห็นเพื่อนเล่นเนี่ยรู้สึกอยากจะลงไปเล่นเอา มันรู้สึกแบบมัน
ไม่ต้องแค่แค่ตอนซ้อมก็
มันไม่เป็นเราอะไรเงี้ย
เริ่มเริ่มแบบว่าอยากเตะบอลอยากอะไรแล้ว
เออแล้วอย่างนี้นี่ถ้าลงไปเนี่ยเตะบอลได้ได้เลยไหมตอนเนี้ย
ได้
แต่แต่เบาๆเตะบอลได้นิดนึงแต่เตะปี๊บเนี่ย ดังไหม เฮ้ยพวกการเก็บไว้คนเออจะมาเตะกันทำไมเออแล้วอีกนานไหมจะได้ลง
ก็ อันนี้ต้องคุยกับหมอครับ
อืมแล้วหมอบอกว่าอะไรล่าสุดต้องรออีกกี่เดือน
คือเขาอยากให้แข็งแรงไปก่อน
อืม
ให้ขามันแข็งแรงมากกว่านี้ก่อน
อืม
กล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ถ้ามันมันยังไม่แข็งแรงคือมันก็จะไปโหลดข้างซ้ายด้วย
อืมไม่ balance แล้วเดี๋ยวข้างซ้ายก็จะมีปัญหาอีก อ่าโอเคก็ต้องรอกันต่อไป ทันไหมเนี่ยเลขสองเนี่ยส่งน่าจะทัน
น่าจะทัน
<laughs> อาจจะเป็นช่วงอ่าตอนอ่านัดสุดท้ายตอนนาทีสุดท้าย
ใช่แล้วก็
แล้วก็ขึ้นไปเนียนรับด้วยเหรอครับโอ้สุดยอดมากนะ <laughs> ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะตังสารัชอยู่เย็นนะครับหายเร็วๆแล้วก็กลับมาเล่นนะครับให้แฟนๆ เอส ซี จี เมืองทองกันด้วยนะครับเชียร์กันด้วยแล้วกันนะฮะ ระหว่างที่กำลังเข้ามาด้านในนะครับผมก็ไปสะดุดอยู่กับนี่เลยฮะ
เก้าอี้เหรอคะเก้าอี้เหรอคะ
<laughs> สะดุดกับหนูเนี่ยแหละค่ะ
เอาเหรอก็สะดุดเก้าอี้
เออมาป้วนเปี้ยนทำอะไรฮะที่นี่ที่มาทำอะไร
เก้าอี้เยอะ นายนายฝากให้มาดูฟุตบอลหน่อยไม่ค่อยได้มา
นายอ๋อ
ที
ฝากตัวรับใช้นายฝากตัวรับใช้นาย นะฮะ
ฝากตัวรับใช้หน่อยจะเสียงดังไปเดี๋ยวนายเดี๋ยวนายแอบดูอยู่
<laughs> เออแล้วมาเชียร์แบบเมืองทองทุกแมตช์เลยนะน้องมะนาว
ถ้าว่างค่ะถ้าว่างจากแบบไม่มีภารกิจถ่ายละครหรือว่างานอะไรเงี้ยเหมือนเราชื่นชอบฟุตบอลอยู่แล้วอ่ะพี่ก็อย่างที่เห็น
เออ จริงเหรอ
ใช่
ถึงได้กี่ปีมาแล้ว
ครั้งล่าสุดกี่ปีแล้วอุ้ยนับตั้งแต่ได้มิสทีนอ่ะ
อ่า อู้จริงเหรอ
ตั้งแต่ได้มิสทีนนะพี่หนูก็มาเชียร์ตลอดเลย
เชียร์เรื่อยๆเหรอ
เชียร์เรื่อยๆเลยค่ะ ถ้าเขามีบัตรให้เราเราก็เออ
<laughs> มาเชียร์อย่างนี้ต้องมีแบบว่า
ทำไมฮะ
คนแบบ แบบที่คนที่ชอบนักกีฬาที่ชอบนักเตะที่ชอบ
โอ้ย
ฮะ
ชอบโค้ชได้ไหม
มีไหม ชอบโค้ชเหรอโค้ชแบนเหรอ
โค้ชแบนไหม
จริงเหรอเอ๊ะแล้วมีนอกจากโค้ชแบนที่เป็นใครมีไหม
ทั้งเอ่อกองหน้า
เดี๋ยวดูต้องมองกล้องมองกล้องเวลาถามเออเวลาถามผมก็
กองหน้ากองเออ นับนับนิ้วอยู่นับนิ้ว กองหน้ากองกลางแบ็คซ้ายแบ็คขวายันยันยันประตูเลยชอบหมดเลย
โอ้โหชอบยันประตูเลย
แล้วก็แบบเฮ้ยเราเองชื่นชอบฟุตบอลเขาก็เออใช้ใหญ่เลยทีเนี้ย
ครับ อืม ครับผมซึ่งก็จะมีข่าวว่าเฮ้ยมะนาวเนี่ยจะมาแบบ
เออมาดูใครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
มาดูใครเป็นพิเศษหรือเปล่าจริงๆแบบว่า
จริงบอกว่ามีมีมีเฮ้ยไม่ใช่
<laughs> นั่นแหละ
ไม่ใช่
เราไม่ใช่เหรอฮะ
ใช่ก็มาดู
อ่ะสุดท้ายแล้วกันน้องมะนาวฮะฝากแบบว่า ให้แฟนๆทีม เอส ซี จี เมืองทองแบบว่ามาเชียร์กันเยอะๆหน่อย
อานักเตะเมืองทองค่อนข้างมีเยอะมากแล้วมีแต่ซูเปอร์สตาร์ทั้งนั้นแหละโอ้ยทีมชาติระดับทีมชาติมารวมตัวกันในอยู่ในสโมสร
อืม
เอส ซี จี เมืองทอง
ครับใช่
ทุกคนก็ต้องให้กำลังใจกันต่อไปไม่ว่าจะผลจะเป็นอย่างไรก็ต้องให้กำลังใจกันอ่าให้กำลังใจนักบอล
เอ อ ให้ถึงที่สุดเลย
อยู่เคียงข้างกันถือว่าอันนั้นแหละคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้แน่นอน
ไม่ว่าจะแพ้ชนะ เยี่ยมมากครับครับอ่ะขอบคุณน้องมะนาวด้วยแล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวมาเดินสัมภาษณ์กับริกกี้
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
EXTRA TIME with เอส ซีจีเมืองทอง
เมื่อกี้ส่งสายตานายส่งสายตาไปแล้ว ทำงานหน่อยทำงานหน่อย
ทำงานหน่อยทำงานหน่อยขอบคุณมากครับมะนาวสวัสดีครับ โอเค